บูชา บูชาเทิดคุณ องค์พระนครจงเกษมสาร ทรงสราญยิ่งยศยอดคุณบารมีที่คุณหนุนส่งให้เจริญ กราบขอกราบวันทา กราบขอกราบบูชา กราบขอกราบบูชา
เป็นมานั่งมานั่ง
อยู่แล้วหรือยัง อยู่แล้ว
ระวังมันถืกเสื้อ ยายเสื้อสีม่วงๆ นะลูก
บูชา บูชาเทิดคุณ องค์พระแม่ธรณีจงโปรดเสด็จมา ทรงสราญยิ่งยศยอคุณบารมีที่คุณหนุนส่งให้เจริญ กราบขอกราบวันทา กราบขอกราบบูชา กราบขอกราบบูชา ให้เจริญ
3 30.
เอาแม่อ้อ อ้อ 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 สิ้นได้อ้อ สิ้นเนี่ย น้ำปูนี่ลูก ทางนี้นะ เออ ทางนี้ เออ ฮะ ไม่หยัง ที่ว่ามันแล่นเปี้ยง เสียงเปี้ยงว่าหั่นบ่ เสียง เสียงหยัง เออ นั่นเด้
จับจุดคือกันนะ เบิ่งอยู่นี่เจ้าคือ เจ้าบ่ได้เบิ่งทางบวงมันโดนแล้วเด้นี่ โดนแล้วเด้ บ่ได้บวงนี่ เปิดเท่าไหร่นี่บ่
ของปู่นั่นสิประมาณเลาะเข้าพรรษา
เลาะเข้าพรรษาต้องก่อน
นั่นล่ะก็ก่อนเข้าพรรษานั่นล่ะ
แต่ว่าได้เข้าพรรษาแล้ว เลาะหลังเข้าพรรษา
แต่ว่าบวงไปแล้วเทื่อนึง
รอบนึงสงกรานต์
แม่น รอบสงกรานต์น่ะบวงไปแล้ว มันสิมีสงกรานต์ ก่อนเข้าพรรษา ออกพรรษา
ปู่ครับ ปู่ถามว่าปู่มาอยู่บ้านโดนแล้วบ่ครับ
ผู้ใด
อันที่วิไล
มาอยู่ ไม่ได้ 3 เดือน 4 เดือนแล้วเด้
โดนแล้วว่าซั่นครับ
โดนเติบแล้ว โดนเติบแล้ว
โดนแล้ว
โดนพอประมาณ
พอประมาณเนาะ
ผู้ใดน้อว่าสิบ่ลำ นี่บอกเพิ่นว่าเพิ่นสิบ่ลำ
เอาไว้ เอาละตีให้ด้วย เอาง่าย
เพิ่นว่าเพิ่นสิบ่ลำ
เอาง่ายๆเลย
ของพระแม่ปารวตี ของพระแม่ปารวตี
มีแค่หยังเด้อ มานี่ ไปเลยคือคืนก่อน เรียกปลามุงใบบัวบ่ ข่อยว่าข่อยนั่งอยู่เทิงศาลมันเนาะ
ค่ะ
ปลามุงใบบัวบ่ ใครจะขับโง่แต่ตึงตึงเนาะก็เนาะ
ขอความพารวยสุพารวยครับ
พร Channel นำเด้อค่ะ ฝากนำแน่ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยงวกไป
ไอ้โคม Channel นะ เข้าไปกดไลค์
เห็นได้บ่
แล้วไปเห็น
กดซับตะไคร้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเด้อ
สีดำ กับว่ามันว่าดำแบบพญานาค
อยู่ในอันนี้มา
นี่ เรียกปลา ข่อยว่าปลาหั่นล่ะ บาดนี้ข่อยก็เลยย่างไปเบิ่งใกล้ๆ เบิ่งคักๆ มันบ่แม่นปลา เออ ก็เห็นเศียร เห็นหงอนนั่นล่ะ ก็คือฮู้
มันกลางแจ้งเนาะ มันเลยบ่ชัด
ไปมือสองก็ยังขึ้น
โอ้ โซ่ท่าน
ขออนุญาตบาดคำเด้อปู่เด้อ อยู่ใกล้ๆ
เห็นหอน เห็นหอนเลยนะ
เพิ่นบ่ล่ำแต่ว่าเพิ่นเขาขึ้นไอ้ขึ้นหน้าหมู่เด้
เฮ้ ให้เพิ่นแหม เพิ่นจะขึ้นเกี่ยวให้เบิ่งงามๆ ด้วยกันเด้
ของข่อยบ่เกี่ยว
เอา
เอาให้องค์แก้ว
นี่ดีของเจ้า
มา องค์แก้วมาเนี่ย
แก้วเป็นจังใด
รุ่นกำลังสิมาแล้ว พาไปรุ่น
มาแล้ว มันเกิดเนี่ย เอาลูกนี่ ขุนแสงลูกนี่
ขุนแสงนะคะเด้อค่ะ ปู่ขุนแสงค่ะ
ดึงลูกแก้วลงบ่มื้อนี้ เจ้าดึงลงบ่ เจ้าจะดึงลูกแก้วลงป่วยเดินบัดนี้บ่ จะเอาลงเด้อ
ดึงเลยค่ะ
ดึงเลยค่ะปู่ ให้ช่องพรพารวย สุพารวยได้ เป็นบุญตาแน่ปู่
โอม เนมศิวะ โอมเจนารายณ์ โอมรมา
นี่ปู่มันจะเรียกใส่ผ้าน้ำฝน
เทวา โอม
เห็นว่านี่ค่ะ น้ำฝนมาร่องลูกแก้ว
หนูก็สิเอาโฮมห้องนี่แหละค่ะปู่
อำเภอปากคาด
ไปเช็คดิ ย่างไปอ้อมไปเช็คดูว่าแล้วมันจะติดลิขสิทธิ์
บ่ฮู้จัก
บ่
พรีเมียม นั่นแค่ตัวมันแค่มันหนัก
อาจารย์คะ เพลงนี้ไม่ลิขสิทธิ์
นะ
นาคก็ไม่ใช่ เงินก็ไม่ใช่ ทองเหลืองก็ไม่ใช่
ทองแดง
ทองแดงก็ไม่ใช่ ทองคำก็ใช่ ขุนแสงทวด
สิบ่มีอยู่
อ้าว องค์แก้วลำแขกถวาย
ไฟไหม้กันแล้ว ไปให้ไปมันเนาะ
ปู่ว่าไฟไหม้
เอามาใส่อีกการบูนนั่น อันไหนมันลุกหน่อย แสดงว่าการบูนหน่อย เอาการบูนมาใส่อีก
ใส่น้ำมันให้ดีเนาะ
อาจารย์ก็ไปบ่คะ
ค่ะ ก็สิมาลัดอยู่พุ้นล่ะค่ะอาจารย์ค่ะ
แต่ว่า
สกลนคร
อยู่สกลนครของอาจารย์แก้วนั่น แต่ว่าอยู่ท่าเรือใกล้ๆ นี่แม่นอยู่วันที่ 12
ค่ะ อยู่บ้านใดค่ะ สกลนคร
สกลนครหรือเปล่า
มื้ออื่นนะคะ
อยู่บ้านนาดี บ้านแจ้งแสงอรุณ
ไกลจากนี่จักโลค่ะอาจารย์
ฮอด 100 แล้วเนาะ
อ๋อ
มา 100 มา 130
รถประมาณ
เป็นตะม่วนเนาะ